อ่ะคุณครูกับนักเรียนหันมาหน่อยค่ะ
ยี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทดสอบกับพวกเล็ก
บวกเลขเหรอคะ
กับ
โอ้ย
จุดอะ
วันนี้ใครมาเล่นด้วยคะ
เอาไป
โซดาชุดหนึ่งค่ะ
การบ้านเยอะเลยนะ
เฮ้ย
แจนแจนพ่อแจนไม่มาหลายเดือน
เออ
เว้ย
ว้าย
เฮ้เด็กแค่นั้น
โอ้ย
เอาได้ แจนแจนมาแกล้งเราแกล้ง เด็กๆฟังทางนี้
อะไรคะ
เด็กๆต้องทำหุ่นยนต์มาจากบ้าน จระเข้ด้วยวันนี้มีสองหน้า
โ
โอ้ย
สองอัน
จ
โอ้ย
โจจุบ
วันนี้จะมีการบ้านสามอีกเพิ่ม
อุ้ย
วันนี้มีการบ้านสามแจนแจนเอาไปทำที่บ้าน
ค่ะขอบคุณค่ะ เรียนนี้ถูกให้ค่ะ
พรุ่งนี้อย่าลืมเอาสมุดเอลซ่าไปด้วยนะ เพราะมันคือของหนู
อันนี้คุณครูเหรอคะ คุณครูชื่อคุณครูอะไรคะ คุณครูแก้มใสเหรอคะ
เราเขียนเราแก้มเราเขียนเรานอนก่อนนะ
ไม่ได้ต้องมาโรงเรียนอีก
ตื่นเช้าอาบน้ำ
ครูมาเร็วมากเลย
นี่ค่ะครู ครูทำเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไหนครูตัวหน่อย ยังไม่ได้ทำเลย ทำสองอันนี้ที่โรงเรียน
อุ้ยเดี๋ยวพักลม
ไปเรียกเจ๊มาหน่อย
เจ๊อะไร เจ๊เพื่อนเราด้วยเหรอ เจ๊ เจ๊ เจ๊เข้าห้องน้ำเหรอ
เจ๊เข้าห้องน้ำจ้า
เจ๊เพื่อนเรา โอ๊ย อะไร แกทำอะไรอยู่ เอ้ย
ดุจังเลยคุณครูดุจังเลยอ่ะ
แต่หนูไม่ได้ดูหนูแค่ตกเฉยๆ
อ๋อหนูแค่หยอกเล่นเฉย
อยากเล่นทำไม เมียวเมียว
ๆเหรอ
อะไรกันเนี่ย
หนูอยากไปโรงเรียนอื่นดีกว่า โรงเรียนนี้ผิด
How I want you are the
ดาว ดาว ดาวดาวดาว
Chico, chico.
ดาว
แจนแจน
อะไรคะ
มารับเอลซ่าไป
ขอบคุณค่ะครู
พร้อมกับวันนี้ด้วย
สีของหนูค่ะ
ต่อไประบายมือของครู
หนูเก็บอยู่ค่ะ
เปิดเร็ว จะได้มาทำมันนี้ต่อ เพราะยังไม่ได้ทำเลย ต่อไป การบ้านตกแล้วแจน
อะไรกันเนี่ย
เก็บเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุด
เก็บเลยแจนเก็บตรงนู้นเลยค่ะแล้วเก็บให้เป็นระเบียบ
มาส่งครู
เก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย เก็บหรือยังคะ
รวมหนังสืออยู่ หนังสือเต็มเลยพวกเครื่องทำ
เหรอ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำโคม ปกป้องเลยค่ะ นะคะ
เอาใหม่ค่ะเริ่มต้นใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
เอาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมา
เรียนหนังสือเล่นกับเพื่อน
หนูตกอยู่ อยู่
อะไรเร็วๆค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทำกิจกรรมที่เป็น
จะมาวิ่งแข่งนะ
อ๋อกิจกรรม
พูดดีๆแจน แจนพูดดีๆ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำ
กิจกรรม
กิจการอะไร
กิจกรรม
วาดรูป
วาดรูปนะคะหนูพาไปดูนะคะ
ชดา
นี่ค่ะเพื่อนของหนูนะคะ
แต่หนูชื่ออะไรคะ
เพื่อนใส่ค่ะ
สวัสดีค่ะแก้มใส
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
แก้มใสค่ะ
เหรอคะ
เพื่อนใส่หนูเป็นครูค่ะ
หนูเป็นครูเหรอคะเหรอ
แต่ว่าหนูต้องตบ
วันนี้เล่นอะไรกันอ่ะนั่งดูสิอ่ะนั่งเล่นกัน
ตรงครูก่อน สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาทดสอบตบ กล้องครูนะคะ
ตบก้องครูเหรอ
อีกแล้ว
เกิดต้นกู
ตบก้องครูเหรอ
วันนี้สวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาปกป้องความโควิด-19ค่ะ
ค่ะ
หนูจะมาทำให้ดูนะคะ
อ่ะเปิดเพลงเต้นหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ฉีดยากันยุงแล้ว ไปดูได้เลยค่ะเดี๋ยวว่าเจจะพาไปดูโควิดนะคะ
ค่ะ
โควิดขี้
ไว้